ครับในแฟลชไดรฟ์ อ่า เอาที่เลยเอาเพลงที่สองน้องทรายเปิดเพลงของอะไรนะอะไรอะไรไฟไฟวะ หนัง ไอไฟ thank you ลุงปองก็ไม่รู้มันเรียกไฟไฟงง
เออ
เออมันเก่งว่ะ เห็นเมื่อกี้เต้นแล้วโอ้โห น้องบวยก็ฝึกสอนมาดีตัวสักนิดมันเต้นเก่งเนาะดูดีแล้วนี่ที่ทำมาเนี่ยคิดว่าหล่อหรืออะไร
ครับ
มันหล่อหรือมันเลอะเทอะ
ทำให้รู้ว่าแต่งหน้า แต่งหน้ามา
เอาเต้นเลยลูก
โอ้โหเว้ย
เย้ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเฮ้ย โอ้โห
เฮ้เฮ้โอ้โหโอ้โอ้โอ้
ไม่ยอมกันเลย
เอาพวกเราดูนะครับเฮ้เฮ้โอ้โหเฮ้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 
โอ้โห โอ้ย โอ้โห
เฮ้
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้
โอ้ย โอ้โห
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 หยุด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 ก่อนครับหยุดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยกูเหนื่อยแทนมึง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห กลัวจะไม่รอดกลัวจะไม่รอด
อีตอนทีแรก ไอเราก็นึกแม่งอนุบาล
อ่า
ที่ไหนได้แม่งเต้นมัธยมเลยโอ้ยมึงใจเย็นเอาทุกคนยืนตรงเต้นใหม่กรรมการช่วยดูนะครับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะประกวดด้วยเสียงตบมือดนตรีมา
บอกแล้ว
เย้
บอกแล้วไม่เกี่ยวกับน้ำหนักเป็นไงเป็นไง
เอ๊ะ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 
โอ้โห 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 โอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
Ladies and gentlemen,
โอ้โห
welcome to the classroom.
ไม่ยอมกันเลย
Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P
อ๋อ ชอบเพลงนี้
Q R S T U N V W X Y and Z.
เย้
Yeah.
โอ้โหโอ้โห
เฮ้โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเบิร์ดมาหมดแล้ว
ไม่สนแล้วของโลกของเล่นตอนเนี้ย
โอ้ อ้าวพอหยุดเบรกไว้ก่อน stop ไว้ก่อนเข้าแถวหลังจากสโลโอ้โหมึงหอบแดกแล้วเนี่ย
โอ้โห
กูบอกแล้วมึงอย่าโยกเยอะเห็นก็เงินสองร้อยมึงเอ้ยหาหมอไม่คุ้ม นะครับเข้าแถวไว้เข้าแถวยืนตรงนะครับเดี๋ยวก็จะได้สองร้อยลูกยืนไว้นะครับ
ให้เวลาหอบสักสองนาทีก่อนลูก
ให้อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเพราะว่าสองร้อยนั้นต้องเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้นะครับ
ได้
ที่ดูแล้วนะครับใครว่าเบอร์หนึ่งเต้นเก่งขอเสียงตบมือด้วยนะครับ อ่านะครับยังไม่ชัดเจน
ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจน อ่ะ
ใครว่าเบอร์สองเต้นเก่งขอเสียงตบมือด้วยครับ ดังขึ้นมานิดหนึ่ง
นิดหนึ่งก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะ
ใครว่าเบอร์สามเต้นเก่งขอเสียงตบมือครับ ยังไม่ชัดเจน
ยังไม่ชัดเจน
ใครว่าเบอร์สองเต้นเก่งเบอร์อะไรวะเนี่ยเบอร์เบอร์สี่ขอเสียงตบมือด้วยครับ
เบอร์สี่ ดังขึ้นมาอีกหน่อย
นะครับ กูลืมเบอร์ห้าไปเลยนะครับกูรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แหม
เบอร์ห้าอยู่ไหนวะ
คนนี้เขามอง
กูมองไม่เห็นอ่ะ
นี่อยู่นี่
เฮ้ยไม่ต่อยท้องวิ่งแม่งกวนตีน
อยู่นี่
ใครว่าเบอร์ห้าเต้นเก่งขอเสียงตบมือ
โอ้โห เห็นไหม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้สามคนเนี่ยกูรู้แล้วว่ามึงจะตกรอบ
มัน ใช่ จ่ายก่อนเลย จ่ายก่อนเลยถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวไม่เรื่องกับเด็กแน่ดูสถานการณ์แล้ว อ่า อ่าอ่ะรับรับด้านหน้าด้วยหนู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 มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนหนูหนู
เมื่อกี้นี้มันยังควังไม่ชัดเบอร์สองไอ้เบอร์สี่กับเบอร์ห้าเนี่ย
อ่า
เราไม่แน่ใจ
อ่ารับรับก่อนเอาแน่ๆไว้ก่อนคนละยี่สิบ
อ่าเดี๋ยวก่อนตั้งแต่ฟังก่อน ยังยังยังต้องอีกรอบหนึ่ง
ใส่เป๋า ใส่เป๋าไว้ก่อนลูก
เมื่อกี้ควังแล้วมันไม่แน่ใจตอนนี้ห่างหน่อยห่างหน่อย ห่างหน่อยนะครับเอ้ยไม่ต้องตามเข้าไปโอ้โหไอ้นี่มันจิโก้แต่เล็กเลยเว้ย
อ่า จะได้ดูชัดๆ
ตอนนี้นะครับเมื่อกี้นี้เสียงนี้ก็ยังเอือดโอ้ถอดรองเท้าเลยมันถอดรองเท้าโซ่
เฮ้ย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 ไอ้นี่ถอดมั่งเว้ย
เดี๋ยวก่อน
ถอดมั่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงดูดูพลังเนี่ยโอ้ย
โอ้โห อันนี้
เอาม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 ึงมากไหนดูดิโอ้โหเกดูตัวแล้วว้าว
อันนี้อันนี้น้ำหนักยังไม่ balance กันเท่าไหร่ เดี๋ยว
อ่ะ โอ้โห ท่าทาง มึงเอากาเงินสองร้อยแน่ๆเลยใช่ไหม มันเก่งนะเนี่ยอนุบาลแท้ๆเลยตอนนี้นะครับเมื่อกี้นี้เสียงตบมือยังไม่เอกฉันท์เอาอย่าเพิ่งไปไหนลูกมึงยังไม่อดนมเลยเก็บตัวนะครับตบมืออีกครั้งนะครับเดี๋ยวขอเพลงมาเลยเพลงมาเพลงมาไปเลยลูก
อ้าว แล้วแต่ แล้วแต่ความสามารถของท่านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายังไงว่ายังไงกันเฮ้ย ไอ้ก๊อฟมึงเปิดเพลงหาเด็กมันนั่งมองหน้ากันเอาเพลงของมันนั่นแหละ
เด็กมอง
เอาเพลงของมันนั่นแหละ
มองหน้าบอกไอ้หาเอ้ยกูเต้นอยู่ได้เพลงเดียวเปิดเพลงอื่นซะได้
แล้วกูซ้อมมาเพลงนี้ให้กูเต้นตัวอื่นแม่งมองหน้าเพลงอะไรวะ เพลงอะไรวะ เองนึกว่ากูเต้นอาชีพมั้งไง
อันนี้ศิลปินทางเดียวถ้าทางอื่นไปไม่ถูก
เออ ทางอื่นไปไม่ถูกเลย มาแล้วเฮีย
อ่าเออนี่ของกวนนี่
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะตบมือเชียร์หน่อยแล้วตบมือเชียร์เฮ้ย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 เอาไว้เอาไว้ใครจะตายก่อนกันด้วยเฮ้ย
เนี่ยเนี่ย เอาเลย จะจะคุ้มกับสองร้อยไหม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห ดูดีๆว่าเต้นหรือชักกระตุกดูด้วยนะ
อ้ออ้ออ้อ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห แม่งกวนตีนว่ะ
ใจห้านี่แหละโอ้โห
เย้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 
โอ้โห โอ้โห
ฮัลโหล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 สามโหลสี่โหลห้าโหลห้าโหลฮัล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 โหล
โอ้โห
อ๋ อ
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
อ๋อ
A B C D
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
E F G
อ๋อ
H I J K L M N
นี่เต้น ตามสเต็ปเลยนะเนี่ย
Q R S T U N V W X Y and Z.
โอ้ย โอ้โหดูมันโยกดูมันโยกดูมันโยก
Yeah. What about you?
ไม่ลง
เออเออ
ว่าคนนั้นไม่ลง
I think so.
พอพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอพอพอหยุดแล้วพี่หยุดแล้ว
เริ่ม เริ่มมองหน้ากันแล้วเริ่มเข้าใกล้กันแล้ว
นี่ตอนแรกมันก็สู้กันเราตอนหลังมึงเหนื่อยยังกูแย่แล้วนะ
ถ้าอีกสักพักต้องมีเรื่อง เออ
มึงก็โยกอยู่นั่นกูก็เฮ้ยเลิกให้ยัง นะครับ
มาเฮ้ยเฮ้ยหนูหนูให้มาเต้น
โอ้โห มายืนมายืนใกล้ๆลูกมายืนใกล้ๆลูกมายืนใกล้ๆลูก
ยังไหว
เอ่อตอนนี้นะครับอ่ารู้รู้มึงเก่งมาเนี่ย อ่าอย่างนี้นะครับ
โอ้โห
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 ตัวสองอ่าขอเสียงตบมือให้ตัวที่หนึ่งก่อนครับ อ่าตัวที่หนึ่ง
อ่า
อ้าวไอ้หาขึ้นไปไงวะเนี่ย กูหาไม่เจอเลย
กลัว
อะไรวะวะ
กลัวคนจะไม่เห็น
อ่ะตัวที่สอง
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
สงสัยจะขาดนะเนี่ย
มันเป็นขวัญใจมหาชนจริงๆ
ครับ
แต่ยอมรับนะมันเก่งจริงๆมันเต้นท่าท่าอะไรนะท่าหลังสองแถวอ่ะมันเก่งอ่ะว่าสุดยอดเลยอ่ะแล้วจะเอาเงินสองร้อยไปทำอะไรครับ
ใช่ เอวไม่ธรรมดา เอวไม่ธรรมดา เออ
เอาไปซื้อนม
ไปซื้อขนม
แล้วซื้ออะไรอีกครับ
ของของเล่นอ๋อ
ของเล่นและอะไรอีกครับ
นึกในใจว่าสอง
มันบอกว่าโอ้โหไอ้ห่ายังก็ให้พันหนึ่งถามนี่
สองสองร้อยนี่ก็ซื้อได้แค่สองอย่างของคนนึกในใจนะเกินนั้นคงไม่มีแล้ว
สรุปว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งนะครับ
ได้ที่หนึ่งอ่า
นี่ก็เสียงตบมือให้เขาด้วยนะครับ
อ่ารับไปเลยลูกอ่าสองร้อยบาทรับไปลูกเออเก็บดีๆนะลูกเดี๋ยวหายนะลูก หนึ่งร้อยโถเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้นะลูกที่ให้ไปเนี่ยห้ามใช้นะลูกเอาเป็นทุนการศึกษานะ
อ่าประธานโทษ
นะครับ
ศึกศึกษาได้กี่วัน
เรียน เรียนเรียนให้จบป.ตรีเลยนะลูก
โอ้โหปอตรีร้อยเดียว
ไม่รู้ไม่เคยให้อย่างนี้
โรงเรียนไหนวะเนี่ยจะได้ส่งลูกไปเรียนบ้าง
เอาละครับชุดนี้ชุดเล็กอ่ะชุดผู้หญิงเมื่อกี้นี้เด็กๆอยู่ไหนเด็กๆเด็กๆเมื่อกี้นี้อ่ะมาเลยนะครับเนี่ยชุดนี้รุ่นนี้รุ่นนี้มาหาเนี่ยมาหาลุงปองแล้ว
รองเท้าลูก เอารอง หนู หนูหนู รองเท้าไปด้วย